คำเตือนรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่แนะนำเด็กๆไม่ควรเล่นตามนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Crazy Game V1 นะครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ที่เว็บของ lsm99 นะวันนี้ผมมาลุยสล็อตในค่ายของ Joker Gaming แล้วคุณผู้ชมมาแก้แค้นมันหน่อยแล้วหลังจากนาฬิกาทรายไม่ปังในเกมนี้คุณผู้ชมโอ้โหไม่ปังยังทำผมพังอีกนะวันนี้ผมก็เลยจะมาจัดเกมวันนี้ก่ะ ดูก่อนคุณผู้ชมมะไปหาเกมทีเด็ดเล่นดีกว่านาจาหรือว่ามันนี่มะมันนี่คุณผู้ชมไม่ได้เล่นนานละเกมนี้ขอจัดหน่อยแล้วกันไอเกมนี้มันเป็นเกมตัวคูณนะ มันเกมสุ่มหาตัวคูณนะมันซื้อฟรีสปินได้นะตัวคูณมันจะโผล่ออกมามะลองดูกันขอซื้อฟรีเกมสัก50 บาท 4,000 เลยเหรอ โอ้โหมันทำไมแพงจังอ่ะแพงจัดประหลัดบอกคุณผู้ชมมะ ประหลัดลาออกยังบอกว่าแพงจัด จัดไปนี่แหละ ซื้อไปก่อนครึ่งทางคุณผู้ชมมะ เข้าฟรีเกมไปดอกนี้ จัดไป ขอ feature ตัวคูณเยอะๆพวกมาดอกนี้คูณ2เองแตกนายไหมอะไรอย่างงี้โอ้โหไม่แตกนายด้วยคุณผู้ชมมา โอ้ยพี่แก เพิ่งซื้อไปคูณ2โอ้ไว้ครั้งคุณผู้ชมโอ้โห ต้องโอ้โห พี่แกขอหน่อยไว้มาอีกได้ไหมโอ้โหยังไม่มา ยังไม่มาคุณผู้ชมมาขอไว้อีกสัก2ตัวเนี่ยโอ้โห มันต้องได้วายประมาณแถว3อ่ะแถว3แตกในเหรออย่างงี้แตกในไม่นายได้อีก4 หมุนคุณผู้ชม มา ดู โอ้โห วายกำลังจะหมุนมาโอ้โหดูคุณผู้ชมมา วายต้องได้วายนะต้องได้วายเพิ่มแถว3น่ะ โอ้โหไปอยู่นั่นคูณ4โอ้โหกับอีก1หมุน โอ้โหมันจะเกิดประโยชน์อะไรครับเนี่ย ดูซื้อ 2,000 ได้165 บาท โอ้โหจะใช้ยังไงหมดน่ะกับเงินเท่านี้ มาอีกสักดอกแล้วกัน ซื้อฟรีเกมนี่แหละคุณผู้ชมซื้อให้ สุด ซื้อให้สุดนะคุณผู้ชมแล้วหยุดที่หมดตูดเลยครับอย่างนี้มา มันนี่นะคุณผู้ชมมาขอวายก่อนแล้วกันวายขึ้น วายแถว3มาแล้วคุณผู้ชมเหลือแถว2วายโอ้โห อีก8หมุนคุณผู้ชมต้องลุ้นนะต้องลุ้นแถว2โอ้โห ขอแถว2มาก่อนมันจะได้เชื่อมต่อกัน แถว2มาโอ้โหแตกในไปเถอะอย่างนี้ ไม่นายด้วยคุณผู้ชมมาคูณ3อุตส่าห์มาแล้วว่ะ โอ้โหพี่แก คูณ3อุตส่าห์มาให้อ่ะ ขอในเหอะอย่างนี้แตกในไม่นายด้วยอย่างนั้นได้เพชรคูณ3คุณผู้ชมมา4หมุนคุณผู้ชมดู โอ้โห ยัง อีก ยังไม่มาอีกขอสักดอก โอ้โหเหรียญทองคุณผู้ชมวายมาตัวเดียวนะอย่างนี้ก็เจ๊งดีครับ ดู มาดอกสุดท้ายจ่ายเหอะโอ้โหไม่จ่ายด้วยโอ้โหเพิ่งได้ big win คุณผู้ชมมา โอ้โหถ้ามันมาช็อตนี้นะตั้งแต่ทีแรกคุณผู้ชมโอ้โหได้กำไรแล้ว เดี๋ยว1,000คุณผู้ชมมา ลองดูตามทุนคืนได้ไหมเนี่ย โอ้โหเห็นไหมซื้อได้เท่าไหร่อะ โอ้โหซื้อได้เบ็ด10 บาทคุณผู้ชมมา10 บาทก็10 บาท ตามหา 5,000 ที่โดนเอาไปคุณผู้ชมมา ตามหาทุนกันเนี่ย อุตส่าห์วายคูณ4มานะ โอเคคราวนี้ไม่มาเลยคุณผู้ชมมา หาวายนะโอ้โหเพชร ดูคุณผู้ชมมา โอ้โหเนี่ยถ้า ยังไม่มาอีกนะโอ้โหอีก2หมุนนะถ้ายังไม่มาอีกเจ๊งคุณผู้ชม เจ๊งแน่โอ้โหดูไม่มาเจ๊งแล้วครับผม โอ้โหดู เฮ้ยขอหน่อยโอ้โหวายพี่แก หายากหาเย็นไม่มีหรอกแตกนงแตกในอ่ะ โอ้โห พี่แก ขอหน่อย อีก3หมุนคุณผู้ชมไหม โอ้โหวายไม่เกิดเลยนะอีก3หมุน ลองดูจัดไป จัด นะ เดอะลาสเกมดอกสุดท้ายไม่มีทางหรอกปฏิหารอ่ะ ดู โอ้โหแย่เลยคุณผู้ชม ซื้อไป800ได้มา40 บาท ไอ้ตู้เซฟมหาภัยนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหเฮ้ย fast play ไปดิ35หมุน แต่ฟุกเข้า free game แบบไม่ต้องซื้อคุณผู้ชมนะ เผื่อจะมีโอกาสพลิกกลับมากำไรกับเขาบ้าง โอ้โหไม่มีแล้วคุณผู้ชมความฝันถูกหยุดละ โอเคคุณผู้ชมมาหมดตูดไปดิอย่างนี้ โอ้โห จับเย็กเลยด่ามันจะด่าจนถึงที่สุดนั่นแหละ ค่อยมาลุ้นใหม่ ตอนต่อไปเดี๋ยวคุณผู้ชมมะก็สำหรับใครนะครับชอบคลิปผมยอมฝากด้วยแล้วกันกดไลค์กดตามช่องผมนะกับขาซีเกม V1 คุณผู้ชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ